ดูกระรอกครับ ดูวิถีของกระรอก วันนี้กระรอกลงมา เขามาเล่มกินเลียกินอะไรตามเถาไม้นะครับ ตามกิ่งไม้ต้นขนุนนะครับ อยู่ข้างบ้านนี่ วันนี้โชคดีครับ อากาศดีมันก็ลงมา ทั้งนก นกหนูปูปีกนะครับ สวนข้างบ้านเรามีหมดเลย นี่กระรอกเผือกครับ นะครับ อืมเขาลงมาข้างล่างครับ สบายใจ เขารู้สึกมีความปลอดภัยนะครับ เมื่อก่อนเขามากัดขนุนนะกินทุกอย่างนะครับเนี่ย มะพร้าวอ่อนพวกนี้มันเจาะกินหมดแหละครับ นะขนุน มะม่วง กินหมดเลยนะครับ เป็นระบบนิเวศนะที่ เขาเคยอยู่ป่านะเขาก็กินอิสระแต่ว่าในช่วงนี้ก็มาอยู่บ้านนะครับเนี่ยนะครับนะครับ ลงมาข้างล่างครับเนี่ย ดูครับ เขาคล่องแคล่วมากครับ ไหนละ แล้วก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับเขาเล่นกันสบายครับ เมื่อเขามีความรู้สึกปลอดภัยสัญชาตญาณสัตว์ป่านะครับ นะครับ เขาตะเวนนะครับตรงนี้เป็นเขตบริเวณที่เขาไปมาอ้าว <laughs> เขาตกใจครับ กระโดดหล่นเมื่อกี้ไปไหนละ นี่นะครับ ต้นไม้ที่บ้านผมเนี่ยมันจะเชื่อมกัน มัน ไปได้ทั่วเลยครับ ต้นที่เขาอยู่เนี่ยต้น สีชมชื่นนะครับเป็นสมุนไพร กระโดดมาอีกต้นหนึ่งแล้วครับ นี่แหละ เพิ่มมันมีบัง แล้วก็จะไปนะ เส้นทางนะครับก็จะไปตะเวนไปทั่วแล้วครับ จะขึ้นข้างบนนะครับมันเป็นเถานะ เป็นไม้เถานะครับเนี่ย ปลูกคลุมไว้นะครับต้นประดู่ ปลูกคุณปู่คุณพ่อปลูกไว้ตั้งแต่สมัยโน้นนะครับ เนี่ยไม้ประดู่พวกเนี้ย กระรอกมันก็วิ่งไปวิ่งมาได้ เราจะเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวนี้มันอยู่ต้นมะม่วงแต่มีไอ้นั่นบังอยู่ ถ้าเรามองทะลุก็จะเห็นนะครับ เนี่ย ขึ้นไปขึ้นมาในรังเขาก็อยู่แถวนี้นะครับ อยู่ข้างบนนี่นะครับกระรอก เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่เขาทำอะไรอยู่ นี่ไงครับ นี่ครับ นี่ไงครับ บังอยู่นะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ใบไม้มันบังครับ มุมนะครับเนี่ยเนี่ย แต่เขาไวมากนะครับสัญชาตญาณเขาไวมาก เขาจะไวมาก นี่นะครับ อยู่ตรงซอกไม้นะครับเห็นไหมครับ นั่นเองนะครับนั่นนั่นนั่น เขาก็จะหากินอะไรที่ พวกด้วงพวกอะไรที่ปลวกพวกที่อยู่ต้นไม้ เห็นไหมครับ กระรอกเผือกนะ เขากินอย่างอะไรอร่อยนะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขาครับเห็นไหมครับ นั่นนั่นนะครับนั่นนั่น ใบไม้บังเลยครับ พฤติกรรมของสัตว์ป่านี่ก็น่ารักไปอย่างหนึ่งนะครับ เขาก็อยู่ของเขา แต่ว่าอาหารการกินเขาก็ต้องกิน เมื่อก่อนธรรมชาติเขามีใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราปลูกในป่าไม่มี เราปลูกเขาก็มาอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ขยายพันธุ์เยอะเลยครับ หลายสิบตัวแล้วครับ ไหนละ เราดูที่ว่าเขาจะตื่นไหม ไปแล้วครับ อ๋อ เขาไปแล้วเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> เขาไปแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ แต่เรามองไม่เห็น เวลาเขาไปเนี่ยก็ไวมากครับ แค่นี้แหละครับ เขาวิ่งไปวิ่งมานะ เขาไวใจแล้วครับ เดี๋ยวหน้าแล้งเนี่ยผมจะทำที่น้ำ เอาน้ำให้เขากินแถวนี้แหละครับ ธรรมชาติครับ นู่นครับ รังเขาจะอยู่ข้างบนนะครับ นั่นครับ เขาจะไปนะครับ เส้นทางเขาเนี่ยครับ เขาจะออกจาก มาจากต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็ลงมา ลงมาแล้วก็มาต้นเนี่ยขนุนแล้วก็ไป กระโดดไปได้ทั่วแล้วครับ เพราะว่าต้นไม้เราเนี่ยมันเชื่อมต่อกันหมดเลยนะครับ มรดกป่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับกระรอกขาวนะครับ กระรอกเผือกครับ สวัสดีครับ